สวัสดีครับน้องนุ้ยครับ
สวัสดีครับ
ครับแล้วก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกๆท่านครับผมเขยอีสานใต้ครับวันนี้ก็มาติดตามแนวทางความฝันของน้องนุ้ยครับ ในงวดของวันที่สองมกราคมหกสิบแปดครับเพื่อเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะครับ น้องนุ้ยก็ครั้งนี้ก็จะเป็นครั้งที่สองที่จะมาเล่าคลิปให้กับ เขยอีสานใต้เนาะ
ครับ
ครับในงวดที่ผ่านมา นุ้ยให้แนวทางตัวเลขก็คือ
หกสี่ศูนย์ครับ
หกสี่ศูนย์พี่บอกว่าให้การเลข
การซื้อลงหกสามศูนย์
ใช่
ซื้อขึ้นหกห้าศูนย์ครับ
ครับ ก็คือพี่พูดในคลิปอยู่เนาะ
ครับ
ครับถ้าท่านผู้ชม การเลขหกสามศูนย์เนาะเพราะว่า คือน้องนุ้ยเนี่ยเห็นเลขอยู่ที่โรงเนาะ
ครับ
ครับหกสี่ศูนย์แต่มันไม่ออกแต่พี่ก็ช่วยบอกว่าให้ระวังหกสามศูนย์ด้วย
ครับ
อาจจะลงเนาะ
ครับ
ครับ เลขก็ ใกล้เคียง
ครับ
ครับแต่เราลงใน ในคลิปก็คือหกสี่ศูนย์ก็ถือว่าผิดพลาดเนาะ
ครับ
ก็ขอโทษขออภัยท่านผู้ชมไปด้วยครับ ในงวดนี้ครับนุ้ยก็บอกว่านุ้ยฝันแล้ว
ครับ
ฝันตั้งแต่วันไหนครับ
ฝันเมื่อคืนนี้ครับ
ก็เพิ่งฝัน
ฝันเมื่อคืนนี้เองครับ
โอเคเดี๋ยวให้นุ้ยเล่าความฝันเลยเนาะ
ครับ
ไม่ต้องรีบนะเล่าช้าๆใจเย็นๆ
ครับ ครับ
ครับแล้วก็ สิ่งที่นุ้ยเห็นในความฝันเห็นอะไรบ้างก็เล่าตามนั้นเลยครับ
ครับ ครับ ครับ
โอเคครับฝันว่ายังไงครับผม
อ่า เดิน เดินเข้ามาในโรงหนังครับ โรงหนังเป็นโรงหนังที่ทันสมัยอยู่ แล้วก็ใหญ่มาก ใหญ่กว่าโรงหนังที่ทันสมัยทุกวันนี้นะครับ
ครับ
แล้วก็ เอ่อ ผมนั่งอยู่ด้านหลังด้านท้าย ด้านหน้านี้คนที่จะมารอชมหนังเนี่ยเยอะมาก
ครับ
เต็มที่นั่งเลยครับ แต่ว่าแถวที่ผมนั่งเนี่ย คือนั่งอยู่กับผู้ชายคนหนึ่ง นั่งกันอยู่สองคนข้างๆกัน
ครับ
ใส่ชุดขาว ใส่ชุดซาฟารีสีขาวครับ ขาวล้วน แล้วก็เพื่อที่จะรอดูดูหนังกัน แล้วเอ่ออยู่ดีๆก็มีเหมือนคนกลุ่มหนึ่งที่จะเข้ามาจะมาจับผู้ชายคนข้างๆผมไป เขาก็พยายามแบบเหนี่ยวรั้งแบบไม่ไปไม่ไปต่อสู้ ผมก็กลัวนะครับ แต่ผมก็นั่งมองดู แล้วทีนี้เขาก็แบบ เอ่อ ฉุดกระชากยื้อยุดกันเถียงกันอยู่ แล้วในที่สุดแล้วก็ผู้ชายคนข้างๆผมน่ะเขาก็ไม่ไป เขาก็ไม่ยอมไป แล้วก็คนกลุ่มกลุ่มนั้นก็ไม่สามารถที่จะเอาไปได้ครับ แล้วทีนี้พอเอาผู้ชายคนข้างๆไปไม่ได้ เขาก็จะมาเอาผมไป ที่นั่งอยู่ข้างๆกัน ที่นั่งอยู่ที่นั่งที่จะรอดูดูหนังในโรงหนังนะครับ ผมก็ไม่ไปเหมือนกันเพราะกลัวกลัวมากเลย กลัวเหมือนเหมือนเขาจะเอาเราไปฆ่าไปแกงอะไรอย่างนี้นะครับ ผมก็ไม่ยอมไปยังไงก็ไม่ยอมไป ก็คล้ายๆกันกับผู้ชายคนข้างๆนี่แหละ ก็ต่อสู้กันสักพักหนึ่งคุยกันเถียงกันยื้อยุดกันสักพักหนึ่งยังไงเราก็ไม่ยอมไปสัญชาตญาณของเรานะครับ อยู่ในฝันนะกลัวมาก ทีนี้ผมก็เลยหันไปบอกผู้ชายคนข้างๆว่า คุณคุณมานั่งมานั่งแทนที่ผม แล้วผมจะไปนั่งแทนที่คุณเปลี่ยนกัน เพราะว่าผมกลัว ผมกลัวว่าคนกลุ่มนั้นจะมาเอาผมไปอีก ผมก็เลยเปลี่ยนที่นั่งกับผู้ชายคนนั้น แล้วทีนี้ผมก็เลยคิดขึ้นมาได้ว่า เอ๊ะหรือว่ากลัวเขาจะมาจับไป หรือว่าเราจะเอาเงินให้เขา เราจะเอาเงินให้เขาแทนดี
ครับ
เพื่อความที่เขาจะได้ไม่เอาเราไป ผมก็เลยค้นหาบัตร เอ ที เอ็ม อยู่ในตัวเอง เพื่อที่ว่าจะไปกดเงินให้เขา ทีนี้บัตร เอ ที เอ็ม ผมก็คือเอ่อมีเลขมีเลขบัตร เอ ที เอ็ม นะครับ
ครับ
ที่ที่จะกดนะครับ เลขก็คือ เก้าเก้าห้า ครับ ที่ฝันเนี่ยครับ
ก็มีแค่นี้
มีแค่นี้ครับ
ครับ อ่า ก็คือนุ้ยจะตีตัวเลขก็คือจะยึดเอาเลขที่บัตร เอ ที เอ็ม
ครับ
เลขท้าย
บัตร เอ ที เอ็ม ครับ
เก้าเก้าห้า
เก้าเก้าห้า
แล้วเห็นบอกว่ามีเลขหน้าด้วย
มีเลขหน้าด้วยครับ ห้าเก้าแปด
เลขหน้าคือ ห้าเก้าแปด
ครับ
ก็จะให้มาสองหางเป็นเลขสามตัว
ครับ
ก็ ก็คือตัดให้เรียบร้อย มีเลขหกตัวแต่ตัดเป็นเลขสามตัวให้เรียบร้อย
ครับ แล้วก็อย่าลืมอย่าลืมเลขท้ายสองตัวด้วยนะครับ เก้าห้า ครับ
โอเค ก็คืออยู่ในนี้เนาะ เดี๋ยวให้ท่านผู้ชมเขาตัดเอา
ครับ
ครับ ส่วนอายุของนุ้ยเนาะ อายุของนุ้ยก็คือ
สี่สิบห้า ครับ
สี่สิบห้า
ครับ
นุ้ยเกิดพศ
สองห้าสองสองครับ
สองห้าสองสอง
ครับ
ครับ อ่า ท่านผู้ชมครับ ฝันของน้องนุ้ยครับ ก็จะมีอยู่ประมาณนี้ครับ
ครับ
ก็ให้ท่านผู้ชมใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะ
ครับ
ครับ ก็คือที่แรกนะครับ นุ้ยนะครับ เขาฝันว่าตัวเขานะครับ ได้ไป อ่า ดูหนัง
ครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่า ครับ อ่า แล้วก็ในโรงหนังนะครับ เป็นโรงหนังที่ทันสมัยมากๆครับ สมัย อ่า ก็คือทันสมัยหรูหรากว่า อ่า โรงหนังในปัจจุบัน
ครับ
ก็คือในเรื่องจริงนุ้ยก็ไปดูหนังประจำใช่ไหม
เคยดูหนังครับ แต่ว่าโรงหนังทุกวันนี้ที่ทันสมัยน่ะจะไม่ใหญ่มากครับ
อืม
เขาจะทำแค่เออพอดีพอดีแต่อันนี้เป็นโรงหนังทันสมัยแล้วก็ใหญ่ใหญ่โตโออาเลยครับ
ครับ อ๋อ ครับ
เหมือนเหมือนห้องหอประชุมอย่างเงี้ยครับ
ครับ ครับ อืม อ่า ก็คือคราวนี้นุ้ยก็ไปนั่งดูหนังเนาะ แล้วจะมี อ่า คนกลุ่มหนึ่งครับ เขาเข้ามา โดยที่ว่านุ้ยนั่งดูหนังเนี่ย มีผู้ชายคนนึงนั่งอยู่กับตัวเองด้วย
ใช่ครับ
ผู้ชายคนนั้นจะใส่ชุดสีขาวซาฟารี
ใช่ครับ
ครับ แล้วมีคนกลุ่มนึงเขาจะมาจับผู้ชายคนนั้น
เขาก็ไม่ยอมไปครับเขากลัว
ครับ ไอ้คนกลุ่มนั้นเขาแต่งตัวยังไงนะครับ
ธรรมดา
แต่งตัวธรรมดา
ใส่ชุดธรรมดาครับ
อ่าก็คือ
ใส่กางเกงยีนใส่เสื้อยืดธรรมดาครับไม่ได้
ใช่ใช่ตำรวจไหม
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ราชการครับ
แต่จะมาจับคนนั้นไป
ใช่ครับ
แล้วคราวนี้ อ่านุ้ยก็เกิดความกลัวด้วย
กลัว
กลัวเขาจะจับตัวเองด้วยก็
ในที่สุดเขาก็จะมาจับนุ้ยไปด้วยจริงๆครับ
อ๋อก็คืออ่าในที่สุด เขาก็จับนุ้ยเหมือนกันแล้วคราวนี้
จะจับจับไม่ไปไม่ยอมไปก็เลยคิดว่าจะเอาเงินเนี่ยให้เขาแทน
ครับ แต่ไม่มีเงินก็เลยเอาบัตร เอ ที เอ็ม ให้เขา
ค้นหาบัตร เอ ที เอ็ม เพื่อจะไปกดเงิน
อ๋อครับครับ ก็เลย ฝันก็มีแค่นี้
ครับ
ก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นตัวเลขใน เอ ที เอ็ม ที่เอาให้เขาไป
ใช่ ใช่ครับ
แล้วก็อายุของตัวเองที่ว่าโดนเขามาจับ ใช่ไหม
ครับครับ
อ๋อโอเคครับตัวเลขก็ตามนี้เลยใช่ไหมนุ้ย
ครับ
นี่ครับคุณผู้ชมครับ นุ้ยเขาจะตีตัวเลขให้ก็คือ ห้าเก้าแปดครับตัวเลขที่อยู่ในบัตร เอ ที เอ็ม ที่ยื่นให้เขา
ครับ
ครับแล้วก็เก้าเก้าห้าครับ
ครับ
มันจะมีหกตัวครับแต่นุ้ยเขาตัดให้เป็นห้าเก้าแปดกับเก้าเก้าห้าเนาะ
ครับ
แล้วนุ้ยก็บอกว่า อ่าให้ตัดเป็นเลขสองตัวด้วยสลับเก้าเก้าห้า
ครับ
ครับ อ่าก็ ตรงกันที่เลขเก้าห้าเนาะในเลขเลขอ่าหกอ่าเลขสองหางเนี่ยเนาะนุ้ย ครับแล้วก็เก้าแปด
ครับ
สลับเลขเก้าก็ระวังเลขหกไปด้วยครับท่านผู้ชมแล้วก็หกหกกับเก้าเก้าเนาะ
ครับ
ครับอายุน้องนุ้ยก็สี่สิบห้าปีครับเกิดพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสองครับท่านผู้ชม ก็มีประมาณนี้
ครับ
ครับก็ให้ท่านผู้ชมลองพิจารณาดูครับแล้วก็ช่วยวิเคราะห์ความฝันของน้องนุ้ยหน่อยครับว่าฝันลักษณะแบบนี้จะตีจะวิเคราะห์ตัวเลขได้เป็นตัวไหนได้บ้างครับ สุดท้ายนี้ผมเขยอีสานใต้ก็จะขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับขอให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านครับมีแต่ความสุขครับคิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนาครับเดินทางกลับบ้านก็ขอให้อ่า ปลอดภัยครับ แล้วก็ได้พบพ่อแม่พี่น้อง อ่าแล้วก็ได้กินเลี้ยงกันอย่างมีความสุขทุกๆท่านครับนุ้ยมีอะไรจะพูดจะบอกอ่า เอฟ ซี ในช่องของเขยอีสานใต้ไหมครับ
ก็ขอให้ทุกท่านนะครับมีความโชคดีครับสุขภาพแข็งแรงนะครับ
ครับ ตั้งแต่เลขออกมานี่ฝันนี้ฝันเดียวใช่ไหม
ใช่ครับ
ที่จำได้ชัดเจน
ครับ
โอเคครับก็ขอให้เลขนุ้ยออกตรงๆเนาะ
ครับ
ครับขอบคุณมากๆครับน้องนุ้ยครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ